อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลคณานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้เป็นไม้ ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังท้วน ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสาจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาช้าอยู่ใดพากันมาเร่งสร้างบุญ การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนาปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย อิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง เกิดมามีทุกท่วนทุกคน แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกข์เสมอมา ตายรับดับที่ท่วนทุกร้อนเลือนห่าง เกิดการหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ่ยแก่หนุ่มร่วมกุศลทานก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ร่างบุญใสส่งให้สู่สวรรค์ นางหอเนื้อเมื่อตายสลายสิ้น ลงถมดินค่อยๆย่อยสลาย ชีวิตเคลื่อนเหมือนฝันพันมาลายเกิดกับตายเคียงคู่อยู่ด้วยกัน อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลคณานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้เป็นไม้ ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังท้วน ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสาจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาช้าอยู่ใดพากันมาเร่งสร้างบุญ การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนาปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย อิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง เกิดมามีทุกท่วนทุกคน แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกข์เสมอมา ตายรับดับที่ท่วนทุกร้อนเลือนห่าง เกิดการหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ่ยแก่หนุ่มร่วมกุศลทานก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ร่างบุญใสส่งให้สู่สวรรค์ นางหอเนื้อเมื่อตายสลายสิ้น ลงถมดินค่อยๆย่อยสลาย ชีวิตเคลื่อนเหมือนฝันพันมาลายเกิดกับตายเคียงคู่อยู่ด้วยกัน อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลคณานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกถูกความหมายได้ปัญญา ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ช้าอยู่ใยพากันมาเร่งสร้างบุญ การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉา นี้คือทางสมถะวิปัสสนาปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย อิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง เกิดมามีทุกท่วนทุกคน แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกข์เสมอมา ตายลับดับที่ท่วนทุกร้อนเลือนหาง เกิดการหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ่ยแก่หนุ่มร่วมกุศลทานก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ร่างบุญใสส่งให้สู่สวรรค์ หนังห่อเนื้อเมื่อตายสลายสิ้น ลงถมดินค่อยๆย่อยสลาย ชีวิตเคลื่อนเหมือนฝันพันมาลาย เกิดกับตายเคียงคู่อยู่ด้วยกัน อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลขนาด